โปแปน Channel
แปน พี่แปนลูก พ่อว่าพ่อร้อนมากเลยวันเนี้ย เราไปหาเดินป่าหาแหล่งน้ำเล่นกันดีกว่าไหม
นี่หนูฝันเมื่อคืนหนูฝันว่าหนูอยากไปเดินป่าหนูก็เลยเตรียมชุดพร้อมอย่างนี้แหละ
อ้าวจริงดิ โอ้โหอย่างนี้เราต้องไปแล้วล่ะหาแหล่งน้ำดีกว่า
นั่งพักแป๊บนึงนะพ่อ
ฮะร้อนแล้วเหรอ โอเคในป่ามันร้อนจริงเลยพ่อว่างั้นแหละ อ่ะพักเนาะเรามานั่งพักกันที่ใต้ต้นอะไรเนี่ย
ใต้ต้นมะนาว
โอ้ย อุ้ยมันเป็นมะนาวยักษ์หรือเปล่า
Oh no!
มันใช่แน่ๆเลยเนี่ยมันมีสีเหลืองด้วยอ่ะ โอ้ยลูกใหญ่มากเลยใหญ่ไหมแปน
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยนะน้องๆนะ
เฮ้ยหายเหนื่อยแล้วเราเดินไปกันต่อดีกว่า
อุ้ย อุ้ย อันนี้อะไรอะไรพ่อเจออะไร พ่อเจอหมูภูเขาอ๋อไม่ใช่ นี่น้องโปของเรานั่นเอง
หายเหนื่อยแล้วเราไปเดินกันต่อดีกว่า
โอเคเราไปเดินต่อไป
นกยักษ์
ไหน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 พี่แปนเจอนกยักษ์ ไหนไหนไหน เฮ้ยมันเป็นนกยักษ์จริงด้วยนะ อะไรเนี่ยทำไมเรามาเจอนกยักษ์มันอันตรายไหมเนี่ยมันดุร้ายไหมเนี่ย มันดุไหม
เห็นดู ในเน็ตโทรศัพท์แล้วมันดุร้ายมากเลยตัวเนี้ย
โอ้ยมันดุร้ายมากเลยนะอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้มันนะ น้องโปอย่าไปใกล้มันนะรู้ป่ะมันจะกัดเอานะ อุ้ย อุ้ยมันดุร้ายนะ พี่แปนเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าไป อ๋อ มาอยู่แล้วเหรอไปมาเร็วเร็วพ่อมาถึงแล้วนะ พ่อมาถึงป่าแล้วเนี่ย
โอ้ยเจอยีราฟด้วยอ่ะ
โอ้ยพี่แปนเราเจออะไรเนี่ย
เจอยีราฟด้วย
โอ้ยเราเจอยีราฟนะยีราฟตัวเหลืองอุ้ยตัวใหญ่ยีราฟนี้น่าแปลกๆนะ
หน้าคล้ายๆคนเลย
<laughs> เอ้ยน้องเข้าไปใกล้ทำไมมันจะกัดเอาโอ้ยน้องจะขี่ยีราฟเลยนะ โอ้ยเอาเลยเอาเลยนี่โอ้ยเราเจอวัวด้วยพี่แปนใช่ปะใช่วัวปะเนี่ย ใช่วัวปะ
ได้
โอ้ใช่วัว ป่านี้ดงดิบมากเลยนะ อุ้ยพี่แปนตัวอะไรเนี่ย
เป็ด
เป็ดกับนกเหรอมันอยู่ในอ่างโอ้โหมันอยู่ในอ่าง
มีปลาด้วยมีปลา
อ่างเก็บน้ำนะมันเป็นอ่างเก็บน้ำในป่าลึก มีปลาด้วยอุดมสมบูรณ์จังเลย
เจอภูเขา
นะป่าดงดิบ แห่งนี้นะ มีม้ายูนิคอร์นด้วย
เจอภูเขาแล้ว
น้องจับม้ายูนิคอร์นได้เหรอลูก
เจอภูเขาแล้ว
เฮ้ยภูเขา ลูกใหญ่
ปลานี่
ซึ่งมีสัตว์โอ้โหสัตว์ป่ามากมายเลยนะ ดูดิน้องจับม้ายูนิคอร์นขี่เลยนะ
มันไม่ไปสักทีอ่ะ
โอ้ย กระต่ายครอบครัวกระต่าย ช่างอุดมสมบูรณ์จริงๆป่านี้ โอ้ยเข้าไปในเขาแล้วพี่แปนเข้าถ้ำ
ว้
อ๋อไปโผล่ที่หลังเขาแล้วนะ <laughs> พี่แปนขึ้นไปได้ไงมันสูงนะลูก น้องก็เข้าถ้ำตามไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วโยนหมวกออก ลงไปดีกว่า
<laughs> ร้อนจัดนะพี่แปน เรามาถึงไหนแล้วเนี่ยเพราะว่าเรามาถึงแหล่งน้ำแล้วนะ
ใช่แหล่งน้ำอยู่ตรงนี้
เย้ เฮ้ย นั่นไง เราเจอแหล่งน้ำแล้วในที่สุดเราก็จะได้ลงน้ำแล้วนะร้อนมาทั้งวันแล้ววันเนี้ย
ใช่ ร้อนมาทั้งวันเกือบมืดเลยด้วย
โอ้ย ดูซิในน้ำมีอะไรบ้างเนี่ย
อุ้ยแว่นตากันน้ำ
อุ้ยมีแว่นตากันน้ำมีปลาด้วย มีปูมีปลาด้วย
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่า
อุ้ย จระเข้ เราเจอ จระเข้ด้วยแต่ไม่น่าจะดุร้ายสักเท่าไหร่นะ
เพราะจระเข้หางขาดไปแล้ว
น่าจะลงได้นะ โอเค เราจะ
จระเข้มัน
ลงน้ำกันเลยไหมไปถอด กระเป๋าหมวกออกเราจะโดดน้ำกันแล้วไม่ไหวแล้ว เอามาเลย ลงน้ำเลยอูม เย้ในที่สุดเราก็ลงน้ำได้แล้ว
โอ้ขาด
เอาเลยน้องโปลงเลยโอ้โหน้องโปได้หมูสีชมพูมาด้วย เย้ในที่สุดเราก็เจอแหล่งน้ำแล้วนะ เดินมาทั้งวันแล้วนะวันนี้ ดำน้ำที่ดำน้ำหาปลาที่ปลาอยู่ไหนหมดแล้ว เดี๋ยวพอขึ้นจาก
เจอปลาหมึก
เดี๋ยวพอเราเล่นน้ำเสร็จขึ้นจากฝั่งขึ้นจากน้ำเราจะไปหาเอาไปทำอะไรกินกันนะ
ระวัง ไปย่างปลาหมึกกินกัน
ไปย่างปลาหมึกกินกันนะ
ขอหาปลาแป๊บนึง
ได้แล้วในที่สุดก็ได้ปลานะ เพราะว่ามันน่าจะพอไหมพอยังเนี่ย ยังไม่พอหรอกแค่น้องกินคนเดียวเพราะว่าน่าจะหมดแล้วล่ะใช่ไหม
ใช่ หาอีก
หาอีก อูม ฮึบ ตัวอะไรตัวอะไรได้ตัวอะไรบอกเพื่อนดิ
เป็ด
โอ้โหได้เป็ดนะโอเคไปพ่อจะเตรียมน้ำต้มรอ พ่อจะก่อเตาแล้ว แต่ก่อนก่อเตานะพ่อว่านะ พ่อต้องลงไปด้วยแล้วล่ะพ่อก็เริ่มร้อนแล้วนะ
ลงมาเลย
โอ้ ม โดนกล้อง อ๋อ โอ้โห ว่ายน้ำใหญ่เลยเอาว่ายน้ำใหญ่เลย กระโดดกันใหญ่ กระโดดกันใหญ่เลย อ๋อ <laughs> โอ้ โอ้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  อะไรกัดตูดน้องโอ้สงสัยปลาฉลามจะกัดตูดน้องแน่เลย ปลาฉลามกัดตูดน้องแน่เลย
ไปรับ ว่าฉลาม ที่โดนอะไรกัดตูดไม่รู้
ปลาฉลามกัดตูดซะแล้ว
ไม่ใช่ปลาฉลามโดนอะไรกัดตูดก็ไม่รู้เนี่ย
อืม สำหรับวันนี้นะครับการเดินทางในป่าของพี่แปนกับน้องโป ก็ได้มาจบลงที่สระน้ำแห่งนี้นะครับ และแล้ววันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พี่แปน
ค่ะ
bye bye เพื่อนหน่อยลูก
บ๊าย บาย
bye bye น้องโป bye bye หน่อยเร็ว ทางนี้ bye bye พ่อทางนี้ bye bye อ้าวอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแปนกับน้องโปด้วยเนาะ บ๊ายบายอีกทีหนึ่งบาย